อ่าสวัสดีครับ นี่คือฟิกนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาถามคุณ Baby Locker ครับ ว่ามันมีวิธีแก้ไขปัญหานี้ได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าผม FixGamer มันแก้ไม่ได้แล้วครับ เกมเซนโลครับ ผมซื้อมาครับต้องพันแปดครับ แล้วมันไม่ได้ครับ ถ้า Baby Locker หรือว่าใครรู้ครับช่วยมาโพสต์บอกผมทีนะครับ ว่าวิธีแก้เซนโลแก้ไงครับ ผมซื้อแผ่นมานะนะครับพอเข้ามาแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยเหรอครับ มันก็ขึ้นปกติเลยธรรมดาเลยครับ เออ นั่นแหละ แล้วนะดูไปเรื่อยครับ เดี๋ยวมันก็เป็นครับ นะฮะอ่ะ มันก็จะมาถึงหน้าโหลดนะ อันนี้ได้อยู่ครับ ได้อยู่สักพักมันก็ขึ้นแล้วนะครับ มันรอสักพักปุ๊บ แล้วอยู่ดีเนี้ย มันได้ไงฮะ Microsoft อะไรเนี่ยแหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนครับ ถ้าใครรู้ช่วยโพสต์ลงบอกผมทีครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไงแล้วครับ เพราะว่าลองไปเอาแคกในในแผ่นแท้ที่ผมซื้อมาฮะ ก็ เอ้ย ไม่ใช่ดิ แคกผมมันไม่ได้อยู่ในแผ่นนี่หว่าลืมไปครับ แคกผมก็โหลดมาลองเอามาใส่ใหม่ฮะนะลองกดโอเคครับ มันก็หายปั๊บนะครับ แคกที่ผมโหลดมาฮะนะมันเป็นกลุ่มนะครับ ผมก็ไอ้นี่ครับ ลอง copy มาอ่ะแล้วก็เนี่ยมาใส่ในแฟ้มเกมฮะนะแล้วก็เพจป่ะเออ yes to all ครับ รอสักพักครับ เพราะว่าผมไปดูในเน็ตมันก็ขึ้นแบบผมแล้วมันก็แก้อย่างนี้ครับ แต่ว่ามันเป็นของปลอมอะแล้วพอเข้าครับ อ่า เราดู มัน อืม มันน่าอนาถแล้วผมขอข้ามมาตรงเนี้ย อ่ะ กด enter เลยฮะ อืม มาถึงหน้านี้ครับ เดี๋ยวมันก็เป็นเหมือนเดิมอีกครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรครับ ก็ต้องนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่านี่มันบอกโปรแกรมฮะ เออ ผมก็ไม่รู้ครับ ถ้าใครรู้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นให้ผมได้รู้หน่อยหรือว่าอะไรนะครับ เออ นั้นถ้าใครรู้อย่าลืมนะครับ มาเขียนมาโพสต์ให้ผมได้รู้มาน้ำใจกับผมมากนะครับ นะ เออ ขอบคุณครับ มันก็ อย่าลืมนะที่ผมบอกไป มันจะเป็นน้ำใจมากเลยครับ ถ้าบอกผม แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ